สวัสดีค่ะวิดีโอคลิปนี้นะคะ ครูก็มีกระเป๋าอีกหนึ่งลายมาแบ่งปัน สิ่งที่ยากกว่าการถักก็คือทำอย่างไรจึงจะถ่ายรูปผลงานให้ออกมาสวยนะคะ สำหรับตัวกระเป๋านะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นด้านหน้านะคะ ด้านข้างก็จะเป็นลายใยมะตูมก็จะเป็นลักษณะงานจะเป็นแบบนี้ นะคะ ฐานกระเป๋าก็จะเป็นทรงสี่เหลี่ยม กระเป๋าใบนี้เป็นกระเป๋าใบใหญ่เลยนะคะ ใส่ของได้จุ ส่วน เขาเรียกอะไรอ่ะ ความกว้างเนี่ยก็จะประมาณ17 ถึง 18 นิ้วเลยนะคะ ความสูงเนี่ยรวมฐานกระเป๋าแล้วก็จะประมาณ14 ถึง 15 นิ้ว อันนี้มันแล้วแต่ แรงมือวิธีการดึงแล้วก็ แล้วแต่วัสดุ นะคะ ความกว้างความยาว ความหนัก นะคะ มันขึ้นอยู่กับวัสดุที่ใช้แล้วก็น้ำหนักมือก็มีส่วนนะสำหรับมือใหม่ สำหรับต้นแบบนะคะของกระเป๋าใบนี้นะ ครูใช้ไหมพรมขนาด5พาย วิธีการถักกระเป๋าเนี่ย เราจะใช้วัสดุอื่นๆก็ได้แล้วแต่เราชอบนะคะ ถ้าใครที่ชอบแบบกระเป๋านิ่มๆเราก็สามารถที่จะใช้ไหมพรมแต่ส่วนใหญ่แล้วคนถักกระเป๋ามักจะใช้เชือกฟอกเนาะ นะคะเชือกฟอกนิ่มอันนี้เชือกฟอกนิ่มนะอันนี้ไหมพรมขนาด5พายที่ครูใช้นะคะซึ่งมันก็ขนาดเดียวกันเพียงแต่ว่าเวลาเราถักที่เราใช้เชือกฟอกนิ่มเนี่ยมันจะอยู่ทรงมากกว่าเนาะแต่ถ้าเป็นไหมพรมมันก็จะแบบ นิ่มๆนะคะต้นแบบครูขออนุญาตใช้ไหมพรมแล้วกันนะคะขนาดก็เท่ากันเนาะเห็นไหมเพราะครูใช้5พายนะคะ ถ้าถักตามต้นแบบเนาะถ้าถักตามต้นแบบ อันนี้จะ ได้ความกว้าง จะได้ความกว้างนะคะประมาณ8นิ้ว ความยาวจะอยู่ที่12สำหรับคนที่ลงเรียนคอร์สพิเศษนะคะซึ่งเป็นคอร์สเฉพาะถ้าจะถักให้ได้ความยาวมากกว่านี้ นะคะคือให้ได้ฐานกระเป๋าตัวที่มันมากกว่านี้หรือเล็กกว่านี้ให้ทักครูมาทางช่องที่ใช้สำหรับติดต่อครูนะแต่ถ้าสมมติว่าเป็น ในวิดีโอนี้ครูขออนุญาต ถักตามนี้ เนาะแต่ถ้าสมมติว่าคนที่ลงคอร์สพิเศษก็ทักครูมานะคะ ถ้าจะถักให้ได้ความกว้างความยาวนอกเหนือจากนี้นะคะทักครูมานะถ้าสมมติว่า ถักตามครูก็ถักไปได้เลย เรามาดูลักษณะของตัวกระเป๋าก่อนตัวกระเป๋าฐานจะเป็นรูปทรงนี้นะคะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม อันนี้ด้านหน้าก็จะเป็นลายพอหนึ่งคอโซ่หนึ่ง นะคะด้านข้างก็จะเป็นลาย ใยแมงมุม หรือบางคน ลายใยมะตูม นะคะ ลายใยมะตูม ลักษณะงานจะเป็นแบบนี้ ครูจะไม่พูดถึงความสูงเนาะ ไม่พูดถึงความสูงของตัวกระเป๋านะคะเพราะอันนี้แล้วแต่เรา ทีนี้มาดูพื้นฐานในการถักเรามาเริ่มกันเลย เราจะเริ่มด้วยวิธีถักโซ่ ครูลืมบอกเข็มครูก็ยังใช้เบอร์ 5/0 เหมือนเดิมนะ ของคุณก็ตามถนัดนะคะตามถนัดตามลักษณะของไหม เราจะเริ่มที่โซ่35ห่วง นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ถักตามมา21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35เมื่อครบ35แล้วใช้นิ้วโป้งกับนิ้วกลางจับไว้เป็นสัญลักษณ์ ขึ้นต้นด้วยโซ่3 1 2 3พอ1คอนะคะช่องนี้ไม่ลงนะลงช่องถัดมา พอ1คอ ลงช่องถัดไป พอ1คอลงช่องถัดมา พอ1คอลงช่องถัดมา ฉะนั้นเวลาเราถักโซ่เนี่ยเราอย่าถักแน่นจนเกินไปนะคะเพราะไม่งั้นแล้วเวลาเราลงเราจะลงลำบาก เราจะถักพอ1คอลงทุกช่องมา เราจะต้องลงหลักนี้ให้ได้ทั้งหมด35หลักนะคะเมื่อเราลงพอ1คอครบ35หลักเราจะขึ้นแถวต่อไปให้เราโซ่3 1 2 3หันหลังกลับ พอ1คอนะคะอันนี้ไม่ลงนะ เพราะว่า3หลักนี้แทน1ขาแล้ว นะคะอันนี้ไม่ลง เราก็จะลงช่องถัดไป แล้วเราก็ลงช่องถัดมา สำหรับฐานกระเป๋าเนี้ยเราจะใช้พอ1คอในการทำฐาน ขึ้นต้นด้วยโซ่35นะคะ แล้วก็ถักลงขามาให้ได้ทั้งหมด35หลัก ถักวนมานะคะ เรามาดูวิธีจบแถวกันนะคะเราจะจบแถวด้วย พอ1คอมาลงตรงนี้ แทงลงหลักสุดท้ายเนี่ย อันนี้คือวิธีจบแถว หลักก็ยังต้องครบอยู่ที่35หลักนะคะ ครูจะเริ่มแถวใหม่ให้ดูอีกครั้งหนึ่งก็คือเวลาเราเริ่มแถวใหม่เนี่ยเราจะขึ้นต้นด้วยโซ่3นะ ช่องนี้ไม่ลงนะคะเรามาลงช่องนี้ แล้วเราก็ถักวนไป วิธีจบแถวกับวิธีขึ้นแถวนะคะ ครูถักให้ดูแล้ว เราจะถักแบบนี้วนไปให้ได้ความยาว ของตัวกระเป๋าตัวนี้นะคะ อันนี้ความยาวนะของตัวกระเป๋าเป็นที่ต้องการ ในที่นี้ถ้าจะให้ยาว12นิ้วก็ถักลงที่29แถวนะคะอันนี้แล้วแต่แรงมือด้วยนะแล้วแต่แรงมือแล้วก็แล้วแต่วัสดุที่ใช้ ด้วยว่าเราใช้วัสดุอะไรนะคะสำหรับเชือกฟอกครูก็ใช้ไหมพรมที่มันใกล้เคียงกันแล้วเนาะลองถักแล้ววัดดูนะคะว่าได้ความยาวความกว้างเป็นที่ต้องการของเราไหมเราจะถักวนมาแบบนี้ถ้าใครตามครูก็จะอยู่ที่29แถวนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกัน เราจะมาต่อกันนะคะหลังจากที่เราถักขึ้นมาได้ความยาวนะคะในที่นี้ครูถักทั้งหมด29แถว นะคะต้นแบบนี้ครูถัก29แถว เมื่อเราครบแถวที่29แล้วเราก็จะมาเก็บขอบ มันจะสุดอยู่ที่ตรงนี้ใช่ไหมคะ มันจะสุดอยู่ที่ตรงนี้ เราก็จะถักต่อไปเลยโดยวิธีการทำ X ตรงมุมนี้เราจะลงไป2ครั้ง หลังจากนั้นเราก็มาลงนี้ นะคะมาลงตรงจุดที่มันเป็นเหมือนหลักมันตรงนี้ นะคะ อันนี้เราลงไป1ครั้ง หลังจากนั้นเราก็มาลงตรงช่องนี้1ครั้ง แล้วเราก็มาลงตรงเห็นไหมว่ามันจะมีเป็นจุดมัน อ่ะ1ครั้งอันนี้จะเป็นช่องเราก็ลงไป1ครั้งแล้วเราก็มาเจอตรงนี้อีกละ อันนี้เราก็ลงไปบนหลักมันเลยเนาะ1ครั้งลงในช่อง1ครั้ง นะคะ ลงเข้าไปในหลักมา1ครั้ง ลงในช่อง1ครั้งนะคะเราจะถักแบบนี้วนไป เรามาดูนะคะหลังจากที่เราถักตามความยาวอันนี้ความยาวเนาะเราก็จะมาถึงอีกจุดหนึ่งละจุดที่มันเป็นจุดมุมนะคะพอมาถึงจุดมุมให้เราลง2ครั้ง หลังจากนั้นเราก็ลงไปตามหลัก อันนี้มันจะมีหลักให้ลงอยู่แล้วนะคะ เราก็ลงไปตามหลัก เมื่อเราถักไล่มานะคะ เราก็มาเจออีกมุมละ อีกมุมเราก็ต้องลงกี่ครั้ง ตรงมุมนี้เราจะลง2ถูกไหมคะ แล้วเราก็ถักเหมือนเดิมเหมือนด้านนี้ ก็คือว่าแทงลงไปบนหลักมันตรงนี้ แล้วก็ลงช่องมัน แทงลงไปบนหลัก แล้วก็ลงช่องมัน นะคะ ให้ดูก่อนลักษณะของงานจะเป็นแบบนี้นะ มันก็จะมีทั้งหมดกี่มุมคะฐานกระเป๋ามันก็จะมีทั้งหมด4มุม มันจะต้องมีทั้งหมด4มุมนะคะ หลังจากที่เราถักครบทุก4มุมแล้วเราก็จะมาถึงจุดเริ่มต้นนะคะเมื่อกี้ครูลืมให้ทำเป็นสัญลักษณ์ไว้ต้องทำเป็นสัญลักษณ์นะเพราะไม่งั้นแล้วเดี๋ยวมันจะกลืน เราจะจบแถวด้วยวิธีการดึง C ผ่าน นะคะอันนี้เราก็จะได้ฐานกระเป๋ามาแล้ว นะคะเราก็จะได้ฐานกระเป๋ามา เจอกันวิดีโอถัดไปนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปวิดีโอถัดไปจะเป็นวิธีการขึ้นลายนะคะเราได้ฐานกระเป๋าแล้วนะวิดีโอถัดไปเป็นวิธีการขึ้นลายค่ะ